ครับ สวัสดีครับ ผมมด CBC นะครับ วันนี้ วันเป็นวันที่ 3 ที่เราทำงานรถคันนี้นะครับ ไม่นับวันที่รับรถมานะครับ วันที่รับรถมาด้วยก็เป็นวันที่ 4 ของ TeslaModelY Performance คันนี้นะครับ หลังจากที่เรารับจากศูนย์ Tesla มาแล้วก็เรามาดูแลต่อก็คือว่าคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกแพ็กเกจติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแพ็กเกจ 5 ปีนะครับ ตัวนี้รอบคันนะครับ แล้วก็ฟิล์ม นิรภัยสำหรับกระจกบานหน้า ป้องกันสะเก็ดหินนะครับ ปกป้องกระจกนะครับ ตัว WPF นะครับ แล้วก็ ตัวไอซันรูฟนะครับ ตัวนี้เพราะว่าคันนี้เป็นหลังคากระจกนะครับ หลังคากระจก ทั้งแผ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นติดตัวไอซันรูฟเพื่อ ปกป้องกระจกด้วย แล้วก็ลดความร้อน ของภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ แล้วคันนี้อีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือ ฟิล์มกรองแสงเซรามิก นะครับ ของโซลาการ์ดนะครับ เป็นรุ่น Zenith IR นะครับ หรือ XE นะครับ ตัวท็อปของโซลาการ์ดเป็นเซรามิก 9 layer นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราชม ความใสของฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้ภายในภายนอกนะครับ ค่อนข้างเคลียร์ชัดแล้วก็ใสมากนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าเลือกเป็นบานหน้า XE 30นะครับ แล้วก็บานข้างนะครับ กระจกบานข้างเป็น XE 15นะครับ แล้วก็หลังคาลูกค้าเลือกเป็น หลังคา True View นะครับ ตัวนี้ ครับ เป็นฟิล์มโซลาร์การ์ดพรีเมียมนะครับตัวนี้แล้วก็ ฟิล์มใสกันรอยนะครับอย่างที่บอกลูกค้าเลือกเป็นแพ็กเกจ5 ปีติดตั้งรอบคันนะครับ เราเน้นมากที่สุดคือเรื่องของความละเอียดในการติดตั้งนะครับ พวกขอบพวกมุมต่างๆ ตรงนี้นะครับ ที่เราติดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ดูความเงานะครับ ชมความเงาได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ฝากแนะนำลูกค้านะครับสำหรับคนที่อยากปกป้องสีรถนะครับ ก็คือที่ร้านเราจะมีฟิล์มใสกันรอย PPF นะครับ มีแพ็กเกจตั้งแต่ 3 ปี 4 ปี 5 ปี แล้วก็ 7 ปีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกแพ็กเกจให้เหมาะกับรถ หรือเหมาะการใช้งานของรถลูกค้าเองได้นะครับ หรือสนใจนะครับทักแชทมาถามหรือว่าโทรเข้ามาถามที่เราได้นะครับ เรายินดีดูแลรถให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ